สวัสดีครับ คลิปนี้จะนำเสนอ เรื่องพื้นฐานง่ายๆนะครับ เกี่ยวกับขลุ่ยที่มีเร้นเสียงกว้างกว่าขลุ่ยปกตินะครับทีนี้ทักษะของขลุ่ยที่ปกติตามคีย์นะครับ อย่างสมมุติว่าเป็นขลุ่ยคีย์ C คีย์ B flat เนี่ย ถ้าเราต้องการโน้ตที่ต่ำกว่านั้น โดยพื้นฐานแล้วเนี่ย มันจะมีสัก สองสาม วิธีนะครับ วิธีที่ง่ายที่สุดเลยนะครับ ก็คือ เปลี่ยนขลุ่ย ที่ต้องการเล่นคีย์เดิม แต่ให้ คีย์นั้นมันต่ำและครอบคลุมไปไปในถึงตัวโลตัวนั้น เช่น ในกรณีที่คีย์ C นะครับ ถ้าเราต้องการจะเล่นโล B หรือโล B flat เราก็เล่นขลุ่ย B flat เลยก็จะง่ายนะครับ นี่คือวิธีที่หนึ่งนะครับ วิธีที่สองนะครับ ก็คือปรับซะปรับคีย์ได้ไหม แทนที่เราจะเล่นคีย์ G นะครับ ที่ต้องการมีตัว B นะครับ ซึ่งต่ำกว่าตัวโดสุดนิ้วของเราเนี่ย แล้วก็กลับเล่นคีย์ A flat แต่ส่วนใหญ่แล้วนักเป่าขลุ่ยส่วนใหญ่แล้วจะยังมีความสามารถตรงนี้กันยังไม่ไม่คล่องนะครับ ก็เลยหลีกเลี่ยงในการเปลี่ยนคีย์ด้วยตัวเอง ซึ่งถ้าเครื่องมีมาตรฐานสามารถเล่นได้ทุกคีย์อยู่แล้ว นะครับ แล้วก็วิธีที่สามนะครับที่คนทำกันทั่วไป เช่น เอากระเดื่องมาติด ซึ่งตรงนี้ผมมองว่ามันเป็นวิธีที่ง่ายที่สุด และก็ไม่ได้ภูมิปัญญาอะไรเลยนะครับ ก็คือเอากระเดื่องแบบฝรั่งแบบฟุตแบบคลาริเนตเอามาติดเพื่อจะปิดรูรูนั้นนะครับ แล้วจะใช้เมื่อไหร่ก็กดลงไป อันนี้มันก็มีปัญหาอยู่ว่า เพลงทุกเพลงมันก็ไม่ได้ใช้ตรงนั้นตลอด จะสังเกตเห็นว่าเวลาคนเขาจะโลบิวขายเอ่อโลรีวิวขายขลุ่ยพวกนี้เขาก็จะหาเพลงที่มีแต่ตัวทีตัวนั้นนะผมก็สงสัยเหมือนกันมานั่งขำว่าทำไมต้องเป่าแต่เพลงนั้น แล้วเพลงนั้นทำไมต้องใช้คีย์นั้น เออมันก็แปลกดีนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นการตลาด วันนี้ผมใช้ทริปง่ายๆนะครับ ง่ายๆเลยนะครับทิปง่ายๆ เวลาการจะเล่นโลบีเนี่ยอันที่หนึ่งเนี่ยอย่างอย่างขลุ่ยเนี่ยขลุ่ยเมือง ขลุ่ยเมืองจะเห็นว่า เขาจะเรียงลักษณะผสมกันนะครับ อย่างขลุ่ยเราเนี้ยจะเป็น C ก็กระเดือกกระเดือก จะเป็นเมืองก็โอเคนะครับ เป็นได้ทั้งนั้น แต่ลักษณะหนึ่งที่ขลุ่ยเมืองคนชอบใช้กัน และนักเป่าขลุ่ยหลายๆ คนชอบใช้กันก็คือใช้สี่นิ้วล่างเห็นไหมครับ ซึ่งถามว่าผิดไหมก็ไม่ได้ผิดนะครับเขาเกิดมาแบบนั้นเขาเรียนรู้แบบนั้นนะครับ ก็เป็นวัฒนธรรมแบบของเขานะครับ ก็ไม่ได้ผิดขอให้เสียงมาได้ก็แล้วกัน เมื่อเขาไปใช้สี่นิ้วอย่างนี้เสร็จแล้ว แสดงว่าเขาก็เหลือเนี่ย เหลือนิ้วก้อยว่างเห็นไหมฮะ อันนี้คือง่ายที่สุดเลยที่จะทำโลบีแต่ขลุ่ยคุณต้องคุณต้องต้อง test ให้ได้นะครับขลุ่ยคุณต้องโฟกัสให้ได้ อันนี้ผมยกตัวอย่างเห็นไหมครับ แทนที่จะใช้นิ้วโป้งกดแล้วเป็นโด ก็กลายเป็นนิ้วโป้งกดแล้วก็เป็นทีซะแค่นั้นเอง ถ้าเราไม่ถนัดเราก็เล่นขลุ่ยปกติเห็นไหมฮะผมก็เล่นขลุ่ยปกติแล้วแป๊บเดียวเห็นไหมฮะ แต่พอจะใช้เมื่อไหร่ผมก็ขึ้นมาปกติปิดตรงนี้เลยนะฮะ เนี่ยใช้ปิด ฉะนั้นลักษณะของการโลบีนี่ก็คืออย่างที่ผมผมได้ทำได้รีวิวไปนะครับครูเพลินได้ไปทำโล B โล B flat โล A โล G จะสังเกตว่าขลุ่ยโล B ของผมเนี่ย ถ้าเกี่ยวกับเรื่องโล B ผมจะไม่ใช้กระเดื่องเลยนะครับเพราะผมผมมองแล้วว่ากระเดื่องมันไม่ได้ ทำให้รู้สึกว่ามันมันทำให้ตื่นเต้นนะครับมันเป็นเรื่องของการลอกเลียนแบบธรรมดาธรรมดาอันนี้ผมยกตัวอย่างง่ายๆขลุ่ยเรานี่คือขลุ่ยคีย์ C นะครับแต่ตัวนี้สามารถเล่น C ปกติได้เล่นโล B ได้ไม่มีกระเดื่องใดๆนะครับไม่ต้องไปสร้างกระเดื่องซ้อนนู่นกระดกนู่นกระดกนี่โอ้โหนวัตกรรมกันมากมายนะครับ ถ้าคุณจะทำกระเดื่องเนี่ยกระเดื่องต้องมีคุณค่ามากกว่านั้นนะครับอย่างที่ผมทำ two way เนี่ยกระเดื่องต้องมีคุณค่ามากกว่านั้นคืออยู่ระยะของการย้อนศรและไปไกลอันนี้ผมขอ test โล B ตัวนี้ให้ดูนะครับว่าทำไมต้องใช้ขลุ่ยโล B ที่มีกระเดื่อง เพราะจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่ามันก็มีมูลค่าในการผลิตเพิ่มขึ้นนะครับเราใช้ง่ายๆนะครับดูนะครับ ผมจะเล่น ทีโดเล ผมจะเล่นโดเรมีธรรมดา นี่ก็เหมือนขลุ่ยธรรมดาเลยโดเรมีซอนมีเรโด นี่ถ้าผมจะเล่นอีกแบบหนึ่ง ก็ยังเหมือนเดิมครับเพียงแต่ผมเปลี่ยนนิ้ว เราจะเปลี่ยนตอนไหนเปลี่ยนตอนที่เราจะใช้อะครับเรารู้อยู่แล้วเพลงไหนที่เราจะใช้โลบีเราก็ขยับนิ้วนิดเดียว ง่ายไม่ต้องมาเกะกะไม่ต้องมาห่วงพะวงกับไอ้เรื่องลิ่มหรือถ้าจะเอาเท่ก็เรื่องของคุณนะฮะถ้าจะเอาเท่แต่จริงๆแล้วคนเป่าอย่างเงี้ยลักษณะของการประกวดใดๆก็ตามเนี่ยผมเป็นกรรมการเนี่ย ผมจะมองเรื่องภูมิปัญญานวัตกรรม มากกว่า ไอ ที อิเล็กทรอนิกส์นะครับซึ่งมันเป็นตัวช่วยเฉยๆนะครับแต่มันไม่ได้เป็นตัวเสริมปัญญานะครับอันนี้ผมทำให้ดูอ่ะเอาเพลงที่คุณชอบรีวิวกันเสียงขลุ่ยเรียกนางคีจีผมจะทำให้ดู เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ ฉะนั้นถ้าเล่นอย่างนี้ได้มันก็ไม่เห็นต้องมีโลบงโลบีลิ่มอะไรมันวุ่นวายเลยสบายสิคือเรียบง่ายแต่สามารถพลิกแพลงการเล่นโชว์สมรรถนะของผู้เล่นได้มากขึ้น ฉะนั้นขลุ่ย โลบีในรูปแบบนี้ นะครับแล้วก็ไม่ต้องไปปิดสกอตเทปอย่างที่บางคนก็มาอวดนะครับปิดโลบีเพราะปิดอย่างนั้นอ่ะโทนเสียงมันจะเปลี่ยนนะครับโทนเสียงจะเปลี่ยนเขาเรียกว่า innotation จะถูกเปลี่ยนเยอะนะครับแต่เล่นแบบนี้ก็คือรักษา step เดิมเพียงแต่ เพิ่มทักษะในการเล่นขึ้นมาแค่นั้นเองนะครับผมไล่ทีโดเรมีให้ดู แล้วดูคู่ทีคู่แปด เห็นไหมครับ นี่ทีนะฮะ แล้วก็คู่แปดของเขา เดือนเพ็ญง่ายๆเลยครับ ไม่เห็นจะต้องไปซื้อขลุ่ยหรืออะไรที่มันต้องเพิ่ม option อะไรมากมาย อันนี้ที่ผมพูดเนี่ยผมไม่ได้ไปโจมตีคนที่ทำขลุ่ยโลบีนะครับ แต่ผมคิดว่าเงินทองเนี่ยถ้าเราคิดว่าเราสามารถพัฒนาตัวเราเองได้เนี่ย มันเป็นหลักการง่ายๆเลยครับ ใครเห็นก็ว้าวมากสักกว่าอีกนะครับ เพราะหลายๆเพลงเนี่ยผมเชื่อว่าไม่ได้เล่นตัวทีหรอกครับ แต่เวลารีวิวเนี่ยมักจะหาตัวทีมาเล่นกันตลอด ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของส่งเสริมนวัตกรรมความคิดนะครับ ท่านใดที่เป็นนักคิด ท่านใดที่อยากจะเป็นนักคิดนะครับ ผมบรรยายอยู่ในหลายสถานที่นะครับ เรื่องของคุณสมบัติของนวัตกรรม คุณสมบัติของการที่จะเป็น inventor ควรจะต้องมีหลักการใด ๆนะครับ ฉะนั้นวันนี้จบนะครับขลุ่ยโลบี ผมทำเดือนเพ็ญให้ดูอีกทีหนึ่งโอเคครับ สวัสดีครับ